ไงฉันโอฟีเลีย มาแซงว่าเราเป็นเพื่อนแชร์ความลับให้กันตอนปาร์ตี้ชุดนอนเนอะ ฉันอยากจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังมาก แต่ก่อนอื่นกดติดตามก่อนนะ มาเริ่มปาร์ตี้กันเลย <laughs> ฉันมีครอบครัวที่แสนวิเศษ พ่อแม่ฉันรักกันหัวปักหัวปั๊มและหวานไม่จาง พ่อทำงาน ส่วนแม่ก็ดูแลฉัน และทำลาซานญ่าอร่อยที่สุดในโลก กินทุกวันก็ยังได้เลยอะเอาจริงๆนะ แม่ไม่ได้ชอบแค่ทำอาหาร แต่ยังชอบกินมากอีกด้วย ท่านก็เลยน้ำหนักเกินนิดหน่อย ฉันได้ยินของท่านมาและหุ่นอวบเหมือนกัน แต่ฉันก็ไม่ได้กังวลนะ พ่อแม่เรียกฉันว่าตุ้ยนุ้ยด้วยแหละ ที่โรงเรียนฉันมีเพื่อนเพียบ อย่างเช่นจิมมี่ เราสนุกกันมากๆเลย พ่อเขาเป็นนายอำเภอ จิมมี่รู้เรื่องคดีปริศนาหลายๆอัน และชอบเล่าให้ฉันฟังอีกด้วย เอาจริงนะ เขาไม่หยุดพูดเลย เขาเริ่มทำพอดแคสต์แล้วด้วย จิมมี่ชอบหาเรื่องไปเล่าลงช่องเขาเสมอ และไม่เคยออกจากบ้านโดยไม่มีกล้องเลย ชีวิตดีมากๆ ฉันมีความสุข และคิดว่ามันคงอยู่ตลอดไป แต่ว่าโชคชะตากลับพลิกผันค่ะ วันหนึ่งแม่ฉันหัวใจวาย และต้องโดนนำส่งโรงพยาบาล พ่อกับฉันตามไปด้วย ไม่นานหมอก็ออกมาคุยกับเรา และฉันเข้าใจทันทีเมื่อเห็นดวงตาเศร้าๆ แม่ฉันจากไปแล้ว ผมเสียใจด้วยนะครับ แม่ของคุณเป็นโรคหัวใจเพราะว่าน้ำหนักเกิน เราช่วยเธอไม่ได้ คำพูดนั่นทำให้ชีวิตของเราแบ่งเป็นก่อนและหลังเลยละค่ะ การตายของแม่กระทบฉันมาก แต่โชคดีที่ฉันยังมีพ่อ เราจะไม่เป็นอะไรนะลูกรัก เราจะผ่านไปด้วยกันเนอะ 2-3 วันต่อมา เราก็จัดพิธีไว้อาลัยให้แม่ เพื่อนๆและญาติมาเพื่อแสดงความเสียใจให้กับการตายของท่าน เพื่อนร่วมชั้นก็มาเหมือนกัน โอฟีเลีย เธอไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็พอได้นะ ถ้างั้นขอสัมภาษณ์ได้ไหม ฉันอยากจะเล่าเรื่องของเธอลงในพอดแคสต์น่ะ ฉันกำลังจะบอกว่าไม่พร้อม แต่ก็โดนดึงความสนใจด้วยเรื่องไม่คาดคิด มีสาวสวยกอดพ่อฉันอยู่แล้วก็ซิบบางอย่างข้างหูเขา นี่มันอะไรล่ะเนี่ย ฉันเดินตรงเข้าไปหาพ่อแล้วก็สั่งให้อธิบายมา โอฟีเลีย นี่เพื่อนของพ่อไง ไทร่า ทอมสัน เธอแค่พยายามมาปลอบใจพ่อ อ๋อเหรอ ฉันหรี่ตามองไทร่า ฉันไม่ถูกชะตากับเธอในทันที หลังจากทุกคนกลับไปแล้ว ฉันก็รู้ว่าต้องใช้ชีวิตต่อ แต่การรับมือกับความเศร้ามันยากมากเลยล่ะค่ะ ขนาดหวีผมหรือว่าแปรงฟันก็ยังไม่ง่ายเลย ฉันทำได้แต่นอนอยู่บนเตียงและกินฟาสต์ฟู้ดจำนวนมากเท่านั้น โอ้ย อิ่มจนท้องจะแตกอยู่แล้วอะแต่กินอีกสักชิ้นคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฉันโดดเรียนแล้วก็ออกจากห้อง แค่ตอนเอาของกินมาเพิ่มจากตู้เย็น ขนาดพ่อยังทำให้ฉันออกจากบ้านไม่ได้ โอฟีเลีย ไปช้อปปิ้งกันเถอะนะ ไว้ทีหลังนะคะ วันนี้อากาศดีนะ ไปตั้งแคมป์กัน ไม่เห็นแล้วว่าหนูยุ่งกับการจัดสต็อกมันฝรั่งทอดอยู่อะเย็นวันหนึ่งฉันลุกออกจากเตียงเพราะว่ามีคนมาส่งพิซซ่า ตอนฉันลงไปจากบันไดฉันก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเดินแต่ละก้าวมันยากเหลือเกินหายใจไม่ทันด้วยพ่อฉันก็สังเกตเห็นโอฟีเลียอย่างน้อยลูกต้องกลับไปเรียนนะลึกๆแล้วฉันรู้ว่าพ่อพูดถูกแต่ฉันกลับบังคับให้ตัวเองทำไม่ได้ฉันคิดถึงแต่เรื่องแม่เท่านั้นและอาหารก็เป็นอย่างเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นชีวิตเล่นงานตอนที่ฉันกำลังเศร้าวันหนึ่งพ่อขอให้ฉันมาที่ห้องนั่งเล่นเพราะว่าท่านมีเรื่องจะบอกโอฟีเลียลูกจำไทร่าทอมสันได้ไหมฉันเลยเพิ่งสังเกตเห็นเพื่อนร่วมงานของพ่อท่านนั่งลงบนโซฟาของเราเหมือนเป็นเจ้าของแล้วก็ยิ้มให้ฉันเธอมาทำอะไรที่นี่เราคบกันแล้วไทร่าก็เลยจะมาอยู่กับเราน่ะลูกหาพ่อลืมแม่เร็วขนาดนั้นได้ยังไงกันตุ้ยนุ้ยของพ่อไทร่าเป็นคนดีนะเธอจะดูแลพวกเราเองฉันลั่นเลยว่าไม่อยากเห็นทั้งพ่อหรือว่าผู้หญิงหน้าไม่อายคนนี้และฉันก็ขังตัวเองอยู่ในห้องและร้องไห้อัดหมอนในหัวฉันยุ่งเหยิงไปหมดถ้าเกิดพ่อคบกับไทร่าตั้งแต่ก่อนแม่จะเสียล่ะ เป็นความผิดเธอที่แม่ตายหรือเปล่าไม่บ้าไปแล้วนะหรือเปล่านะ2-3 วันต่อมาฉันรู้สึกเหมือนตกนรกเลย เหมือนกับว่าไทร่าทำเสน่ห์ใส่พ่อลูกพ่อเลิกซึมนะดูซิว่าไทร่าทำให้เราขนาดไหนเนี่ยก็เอาจริงๆนะเธอคอยดูแลบ้านให้สะอาดซักเสื้อผ้าฉันพับให้แล้วก็ทำงานอื่นๆอีกด้วย ฉันพยายามจะเป็นเพื่อนกับหนูนะ บางทีแฟนของพ่ออาจจะไม่แย่นักก็ได้ทันทีที่ฉันคิดแบบนั้นฉันก็ส่ายหน้าทันทีไม่ฉันไม่ทรยศความทรงจำของแม่หรอกไทร่าก็แค่แสร้งทำเป็นคนดีเพื่อให้ฉันเผลอเท่านั้นแหละเฮ้ยฉันกังวลจนไม่อยากอาหารเลยไม่นานก็เกิดเรื่องที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายของฉันไทร่าเจอสูตรอาหารของแม่แล้วก็ทำลาซานญ่าของโปรดของฉันเป็นมื้อค่ำช่วงนี้หนูไม่ค่อยกินเลยนะตุ้ยนุ้ยนี่จ้ะ ฉันจ้องเธอด้วยดวงตาดุดันคุณเรียกหนูว่าอะไรนะหนูไม่ใช่ลูกคุณคุณมาแทนที่แม่ไม่ได้หรอกฉันพยายามทำให้พ่อได้สติแต่ท่านก็ได้แต่นั่งนิ่งและทอดสายตาออกไปยายแม่มดนี่ทำอะไรใส่พ่อฉันบอกว่าจะไม่กินข้าวจนกว่าไทร่าจะออกไปจากชีวิตเราปาลาซานญ่าลงกับพื้นแล้วก็หนีขึ้นห้องฉันทำตามนั้นเลยแล้วก็เลิกกินข้าวฉันเริ่มฝึกร่างกายเพื่อลดน้ำหนักให้เร็วขึ้นด้วยเฮ้ยพ่อจะเห็นว่าฉันผอมขนาดไหนและเสียใจที่ให้ราชินีใจร้ายนั้นอยู่ในบ้านฉันเริ่มลดน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วแต่ว่าแผนฉันก็ไม่ได้ผลพ่อฉันรักจนตาบอดท่านแค่แต่เพียงไทร่าคนเดียวแย่จะอ้วกนางต้องป้ายยาเสน่ห์ใส่พ่อแง่ๆเลย ฉันเบื่อที่ต้องอยู่บ้านกับคู่รักหวานชื่นนั่นและตัดสินใจว่าไปโรงเรียนยังจะดีสักกว่าอย่างน้อยที่นั่นฉันก็ไม่ต้องเห็นทั้งคู่จูบกันนวลเนียอีขนลุก วันถัดมาฉันก็เลยไปโรงเรียนเพื่อนๆดีใจที่ฉันกลับมาและเห็นว่าฉันเปลี่ยนไปเยอะ โอฟิเลียเหมือนไม่ได้กินข้าวมาเป็นปีเลยนะ ฉันบอกว่าฉันอดข้าวประท้วงเพราะว่าแม่เลี้ยงนิสัยเสียและเอาโซเชียลมีเดียของเธอให้ดู พ่อกลายเป็นซอมบี้ไปเลย ทันทีที่เริ่มคบกับยายคังคกเนี่ย จะทำยังไงดีล่ะร่าเริงไว้ฉันช่วยได้นะ พ่อฉันเป็นนายอำเภอจำได้มะท่านรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับทุกคนในเมือง ฉันจะถามพ่อเรื่องไทล่าทอมสันให้ ขอบคุณนะ ระหว่างที่จิมมี่กำลังสืบสวน ฉันก็ออกกำลังกายต่อ ฉันไดเอทอย่างเคร่งครัดด้วย ไม่นานเสื้อผ้าเก่าๆก็หลวมไปแล้ว ในที่สุดเพื่อนก็โทรมาหาฉันพร้อมกับข่าวใหญ่ เธอต้องฟังฉันแล้วล่ะ แม่เลี้ยงเธอเป็นแม่ม่ายดำนะ จิมมี่รู้มาว่าสามีเก่าของไทร่าทั้งสองคนตายไปแล้ว เลือดในตัวฉันเย็นเฉียบเลย แม่สาวสวยนั่นหลอกล่อผู้ชาย แล้วก็กำจัดพวกเขาไปเพื่อฮุบสมบัติ ฉันต้องทำอะไรก่อนพ่อจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปแล้ว ฉันบอกทุกอย่างที่รู้มาให้พ่อฟัง แต่ว่าท่านกลับไม่สนใจ และรีบพาเปลี่ยนเรื่องไร้สาระเนอะไทร่าดูแลพวกเราเนอะพ่อสิต้องห่วงลูก ลูกกินข้าวครั้งสุดท้ายตอนไหนนี่ฉันน้ำหนักลดไปเยอะเลย แต่ไม่คิดว่านั่นเป็นปัญหากลับกันเลย ฉันชอบที่ตัวเองเบาเหมือนขนนก พ่อไม่ยอมฟังฉัน แต่ยังไงฉันก็จะขุดคุยเรื่องนี้ให้ได้ ฉันตามไทร่าไปเรื่อยๆ และเห็นเธอใส่ยาลงในแก้วน้ำมะนาวของพ่อและส่งให้ท่าน คุณคะ ดื่มนี่แล้วจะหลับสบายขึ้นนะ ไม่นะไทร่าทำอะไรนะ่ะฉันสวมบทซุปเปอร์ฮีโร่วิ่งไปหาพ่อแล้วก็ปัดแก้วออกจากมือเขา อย่าดื่มนะ ลูกเป็นบ้าอะไรเนี่ย พ่อเป็นห่วงลูกมากนะ แทนที่จะขอบคุณฉัน ท่านกลับต่อว่าและไม่ฟังฉันพูด ไทร่าล้างสมองท่านไปแล้ว แต่แค่นั้นหยุดฉันไม่ได้หรอก ฉันตั้งใจว่าจะคุยกับจิมมี่และคิดหาทางออก จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆ โอ้ยท้องฉันร้องด้วยความหิว เช้าวันถัดมาฉันจะไปโรงเรียน แต่ก็รู้สึกมึนๆนิดหน่อย ร่างกายฉันเบาหวิวเหมือนกับกลายเป็นก้อนเมฆ แล้วฉันก็เริ่มลอยขึ้นไปกลางอากาศเลย นี่ฉันบินได้เหรอ ว้าว แต่แล้วฉันก็เห็นใบหน้ากังวลของพ่อ แล้วรู้ตัวว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้น ลูกรักเป็นอะไรไป เป็นลมเหรอลูก อุ๊ย ฉันคงมึนหัวแล้วก็ล้มลงเพราะว่าหิวเกินไปแน่ ลูกทำอะไรกับตัวเอง ลูกต้องกินนะ ความผิดพ่อนั่นแหละ หนูไม่หยุดจนกว่าพ่อจะเลิกกับไทร่า พ่อบอกว่าพ่อหวังดีกับฉัน แต่ฉันไม่อยากฟังเรื่องไร้สาระนั่น แล้วก็เดินไปโรงเรียน ฉันบอกจิมมี่เรื่องยา เขาชอบเรื่องสืบสวนก็เลยตื่นเต้นมากๆ ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะอยู่กับอาชญากรอันตราย มันแบบว่าเจ๋งอะเจ๋งเหรอล้อเล่นหรือไงเนี่ย เราต้องกำจัดนางงูพิษนั่น เพื่อนฉันบอกว่าเพราะว่าไทร่ายังไม่โดนจับ เธอคงจะฉลาดแล้วก็ระวังตัวมาก เราต้องหลอกเธอเพื่อเปิดโปงแผนของเธอซะ ก็แบบนั้นจัดได้อยู่นะ ฉันจะพาเธอกับพ่อไปตั้งแคมป์และหาทางเปิดโปงเธอ แผนดีเลยล่ะ พ่อกับฉันตกลงอย่างดีใจที่จะได้ใช้เวลาสุดสัปดาห์ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ว่าไทร่าบอกว่าเธอมีอาการแพ้ยุง เดี๋ยวฉันเอายาแก้แพ้ไปด้วยกันแล้วกันนะ เราก็เลยขับรถเข้าป่า แล้วก็ตั้งแคมป์กัน ฉันคอยจับตาดูคุณนายทอมสันเอาไว้ และให้ชัวร์ว่าเธอไม่ได้ใส่อะไรในอาหารพ่อ หรือว่าในน้ำของฉัน ไม่นาน พ่อก็ออกไปหาฟืน และไทร่ากับฉันก็อยู่ลำพัง ได้เวลาฉันคุยกับเธออย่างจริงจังแล้ว คุณนายแม่ม่ายดำหนูรู้แผนของคุณหมดแล้ว ไทร่าบอกว่าเธอไม่รู้ว่าฉันพูดเรื่องอะไร และทำตัวใสซื่อเธอแสดงเก่งมาก แต่หลอกฉันไม่ได้หรอก เลิกปลอมเถอะนะหนูรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีคุณ ในตอนนั้นเองยุงก็มาเกาะที่หน้าผากแล้วก็กัดเธอไทร่าแตกตื่นแล้วก็เริ่มรื้อกระเป๋าหายาแก้แพ้อยู่ไหนนะฉันเอามาด้วยนี่นาหานี่อยู่เหรอฉันเอาสเปรย์ของเธอที่ไปขโมยมาให้ดูอย่างมีชัยโอ้ยโล่งไปทีส่งมาก่อนฉันจะผื่นขึ้นเถอะนะจะรีบไปไหนก่อนอื่นบอกเรื่องยาที่คุณใส่ในน้ำมะนาวของพ่อมาก่อนสิเธอดูสับสนแล้วก็ร้องไห้โฮออกมาแล้วบอกว่านั่นแค่วิตามินที่ช่วยเรื่องการนอนปรากฏว่าพ่อเป็นโรคนอนไม่หลับหลังจากที่เสียแม่ไปในตอนนั้นเองท่านก็กลับมาแล้วก็ยืนยันคำพูดของเธอจากนั้นท่านก็แย่งยาไปจากมือฉันแล้วก็ให้ไทร่าฉันโดนดุหนักเลยล่ะค่ะโอฟีเลียลูกเป็นเด็กใจดีมาตลอดทำไมลูกถึงขี้ระแวงแล้วก็อาฆาตแบบนี้ล่ะฉันอยากจะจมหายไปกับพื้นเลยฉันไม่น่าซ่อนสเปรย์ของไทร่าเลยถ้าเกิดว่าเธอแค่ดูแลพ่อฉันจริงๆล่ะ ฉันสงสัยเธอเพียงเพราะว่าฉันอิจฉาเธออย่างนั้นเหรอฉันขอโทษพวกผู้ใหญ่และตัดสินใจผ่อนคลายหน่อยสักวันหนึ่งแล้วก็จัดความคิดตัวเองเราสนุกด้วยกันมากเลยค่ะเย็นนั้นเราเล่าเรื่องให้ฟังรอบกองไฟร้องเพลงเล่นกีตาร์และปิ้งมัชเมลโล่กินกันด้วยนี่เป็นครั้งแรกในช่วงที่ผ่านมาเลยนะที่ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องแม่แถมยอมกินอาหารด้วยแซนด์วิชเนี่ยอร่อยที่สุดที่เคยกินเลยละค่ะหลังใช้เวลากับไทร่าฉันก็รู้แล้วว่าเธอก็คงเป็นแค่คนดีคนหนึ่งไม่ใช่อาชญากรอันตรายแต่ว่าพอเรากลับบ้านมาในเช้าวันรุ่งขึ้นสิ่งที่ฉันสงสัยก็เป็นจริงนายอำเภอมาที่บ้านเราและบอกเราว่าตำรวจได้รับแจ้งมาว่าไทร่าวางยาในอาหารของพวกเราพวกเขาส่งอาหารของเราไปให้แลบตรวจปรากฏว่าอาหารเราโดนวางยาจริงๆเลวร้ายที่สุดเลยคุณนายทอมสันโดนจับทันทีฉันไม่เคยโกรธเธอขนาดนี้เลยไทร่าเป็นนางงูพิษและเกือบฆ่าเราแล้วที่แย่หนักคือเธอหลอกให้เราไว้ใจก็ช่างปะไรงานนี้เธอได้ติดคุกหัวโตแล้วฉันโทรบอกจิมมี่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปเล่าในพอดแคสต์ทุกคนจะได้รู้กันไงจากนั้นพ่อก็มาหาและบอกว่ามีเรื่องต้องบอกฉันโอฟิเลียเรื่องก็คือพ่อกับไทร่าไม่ได้คบกันหรอกนะสามีเธอเสียด้วยโรคเดียวกันกับแม่ของลูกเพราะงั้นเธอก็เลยเข้าใจความเจ็บปวดของเรา ท่านบอกว่าท่านกังวลมากตอนฉันซึมเศร้าแล้วก็เลิกลุกจากเตียงท่านพยายามทำทุกอย่างให้ฉันร่าเริงแต่ก็ไม่เป็นผลพ่อจนปัญญาแล้วแล้วไปขอให้ไทร่าช่วย เราแสร้งเป็นแฟนกันเพราะเราอยากให้ลูกสนใจเรื่องอื่นนอกจากอาหารแต่ลูกกลับรับไม่ได้แล้วดันไปคิดว่าเธอเป็นอาชญากรซะได้ พ่อคิดว่าหนูจะเชื่อพ่อเหรอถ้าเรื่องนั้นเป็นจริงแล้วใครวางยาพวกเราล่ะพ่อเองก็อยากรู้เหมือนกันเนอะฉันไม่รู้เลยว่าควรคิดยังไงหัวมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยจากนั้นฉันก็เห็นไฟแดงๆกระพริบในห้องครัวนี่มันอะไรเนอะฉันเข้าไปใกล้แล้วก็รู้ว่านั่นเป็นกล้องตัวหนึ่งของจิมมี่ที่ซ่อนเอาไว้บนชั้นวางของชัดเจนแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นฉันโทรหาเพื่อนแล้วก็ถามว่าเขามาบ้านเราหรือเปล่าโดนซะแล้วใช่ ฉันวางยาอาหารเธอ ซ่อนกล้องเอาไว้ที่บ้านเธอเพื่อถ่ายทุกอย่าง และเอาไปแจ้งตำรวจเพื่อใส่ร้ายไทร่า ฮะ อะไรเนี่ยจิมมี่ทำอย่างนั้นทำไมอะทำไมอะเหรอ ถ้าอยากไล่แม่เลี้ยงไป ฉันก็ได้เรื่องไปเล่าในพอดแคสต์ไง เราชนะทั้งคู่นะ ไอสารเลวเอ้ย คนบริสุทธิ์ต้องติดคุกเพราะนายนะ ฉันเล่าทุกอย่างให้พ่อฟัง หยิบกล้องของจิมมี่แล้วขับไปที่สอนอ จากนั้นเราก็เล่าให้นายอำเภอฟัง และเอาหลักฐานให้ดู โอ้ ขอโทษด้วยนะครับ ความสนใจในเรื่องอาชญากรรมของลูกชายผมมันเกินเหตุแล้วล่ะ ผมจะส่งเขาไปค่ายฝึกทหารเพื่อลงโทษนะ ไทร่าพ้นทุกข้อกล่าวหาแล้วก็โดนปล่อยตัว ฉันขอโทษเธอทุกอย่างทันที คุณอยากจะช่วยเราผ่านพ้นความเศร้าไป แต่ก็ต้องมาเจ็บเพราะว่าเรื่องนั้น หนูขอโทษนะคะ ฉันไม่โกรธหรอกจ้า ฉันรู้ว่าหนูเองก็ลำบาก ก็หนูก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมากินข้าว หน้าที่ของฉันก็ลุล่วงแล้ว ฉันย้ายกลับแล้วนะจ๊ะ ชีวิตกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ไม่นานพ่อกับฉันก็รู้ตัวว่าคิดถึงไทร่ามากๆ ฉันเองก็ผูกพันกับเธอด้วย เพราะยังไงเพราะว่ามีเธอบ้านเราก็เลยไม่รู้สึกว่างเปล่าเลย ไม่มีใครมาแทนที่แม่ได้ และท่านจะอยู่ในใจฉันตลอดไป แต่ว่าฉันว่าท่านคงอยากให้เรามีความสุข ได้เวลาเดินหน้าแล้ว ดังนั้นฉันชวนพ่อกับไทร่ามาปิกนิกครอบครัว ทั้งคู่อาจชอบกันจริง ๆ ก็ได้ค่ะ ฉันรู้แล้วว่ายังมีคนที่ช่วยเหลือคนอื่นด้วยจิตใจอันดีงาม อย่างเช่นคุณนายทอมสัน ส่วนบางคนอาจช่วยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เหมือนกับจิมมี่ ฉะนั้นเราควรระวังว่าจะเชื่อใจใคร เห็นด้วยกับฉันไหมคะ งั้นก็อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะคะ